เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ รวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นจังหวัดทางตะวันออกสุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและของประเทศไทย เป็นจังหวัดที่ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า สองร้อย ปี จังหวัดอุบลราชธานีก่อตั้งเมื่อวันจันทร์ เดือนแปด แรมหนึ่งค่ำ ปีชวด พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช องค์ประถมบรมราชจักรีวงศ์ โดยพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ หรือเจ้าคำผงเป็นผู้ก่อตั้ง
ตาลสุมน่าอยู่ ผู้คนใฝ่ธรรม ลือนามเพราะหุ่นดี ฝักบัวมีรสหวาน ต้นตาลสง่างาม ตำนานน้ำมูลใส กราบไหว้หลวงปู่สวนศักดิ์สิทธิ์ แหล่งเศรษฐกิจพอเพียง คือคำขวัญของอำเภอตาลสุม ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี จากทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอ โรงเรียนตาลสุมพัฒนา เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอตาลสุม เป็นโรงเรียนต้นแบบ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน ตั้งอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สอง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  ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานี สามสิบหก กิโลเมตร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หมู่ ห้า บ้านนามน ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต ยี่สิบเก้า จัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตราโรงเรียน ประกอบด้วยสัญลักษณ์สี่อย่าง หนึ่ง เสมาธรรมจักร สอง ต้นตาลสามต้น สาม แม่น้ำ สี่ หนังสือ ซึ่งหมายถึงการศึกษาทำให้สามารถนำมาหาเลี้ยงชีพได้ในอนาคต อักษรย่อ ต จุด ส จุด สีประจำโรงเรียน เขียวขาว ปรัชญาของโรงเรียน ศึกษาดี กีฬารุ่ง มุ่งพัฒนา คติธรรมประจำโรงเรียน ทันโตเสฏโฐ มนุสเสสุ มนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วประเสริฐที่สุด อัตลักษณ์ของโรงเรียน มวยไทยเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ค่ายมวยตาลสุมยิม
ปัจจุบันมีนายพลชิน พัทภี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูจำนวน สามสิบห้า คน นักเรียนจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เป็นนักศึกษาวิชาทหาร จำนวน สี่สิบหก คน ผลงานดีเด่นของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายสุขีนรมาศ ชนะเลิศมวยไทยสมัครเล่น กีฬาสพทเกม ครั้งที่หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา เป็นตัวแทนภาคอีสานตอนล่าง เข้าแข่งขันในระดับชาติ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นายสุริยาน้ำนวล รองชนะเลิศมวยไทยสมัครเล่น กีฬาสพทเกม ครั้งที่หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา เป็นตัวแทนภาคอีสานตอนล่าง เข้าแข่งขันระดับชาติ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นักศึกษาวิชาทหารอานนท์ป้องสิงห์ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มวยไทยสมัครเล่น กีฬาสพทเกม ครั้งที่หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา เป็นตัวแทนภาคอีสานตอนล่าง เข้าแข่งขันระดับชาติ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นายสุพนัสวงจันทร์ ชนะเลิศการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่น รุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสาม จังหวัดอุบลราชธานี นักศึกษาวิชาทหารอานนท์ป้องสิงห์ ชนะเลิศการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่น รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสาม จังหวัดอุบลราชธานี นักศึกษาวิชาทหารวุฒินันท์ ณ อุบล รองชนะเลิศอันดับสาม การแข่งขันมวยไทยสมัครเล่น รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสาม จังหวัดอุบลราชธานี
โรงเรียนตาลสุมพัฒนาได้บรรจุกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นับถึงปัจจุบันเป็นเวลา สิบเก้า ปี โดยกำหนดให้นักศึกษาวิชาทหารแต่งเครื่องแบบมาเรียนในวันพุธ คาบเรียนที่ เจ็ด รวม สี่สิบ ชั่วโมงต่อปีการศึกษา และได้จัดอบรมยุวชนทหาร สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความเสียสละ กตัญญูต่อบิดามารดา ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณ และมีความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อคัดเลือกเป็นนักศึกษาวิชาทหาร
การจัดตั้งกองบังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา โรงเรียนตาลสุมพัฒนา เป็นสถานศึกษาในเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี กองบังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา ถึงศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง เป็นระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดตั้งกองบังคับการกรมนักศึกษาวิทยาทหาร เพื่อจะใช้เป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมของนักศึกษาวิทยาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิทยาทหาร ชุดครูฝึก และบุคคลทั่วไป จึงได้จัดทำโครงการศูนย์ฝึกนักศึกษาวิทยาทหารแข็งขัน สถานศึกษาร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกัน และได้ทำพิธีเปิดกองบังคับการกรมนักศึกษาวิทยาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา เมื่อวันที่ เก้า เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายประพันธ์จันชุ่ม นายอำเภอตาลสุมเป็นประธาน และพันโทพิมุข คล้ายพยัคฆ์ ได้ทำการตรวจเยี่ยมและนิเทศในวันพิธีเปิด พันเอกพิสิทธิ์ศรีสัง ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิทยาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้ทำการตรวจเยี่ยมและนิเทศกองบังคับการกรมนักศึกษาวิทยาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา ในวันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้กำกับนักศึกษาวิทยาทหาร กองบังคับการกรมนักศึกษาวิทยาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา ปัจจุบันมีนายพลชินปัตภีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับนักศึกษาวิทยาทหารพิเศษ เป็นผู้บังคับการกรมนักศึกษาวิทยาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา มีผู้กำกับนักศึกษาวิทยาทหาร ดังนี้ หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีหญิงวรรณาเพ็ญพิมพ์ หัวหน้ากิจกรรมนักศึกษาวิทยาทหาร สอง ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิทยาทหาร อัศวพัฒน์สุพล สาม ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิทยาทหารหญิง วรรณวิภาวารปรีดี สี่ ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิทยาทหาร เฉลิมพลเถาโท ผู้กำกับนักศึกษาวิทยาทหาร ทุกคนได้กำกับดูแลนักศึกษาวิทยาทหารอย่างใกล้ชิด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักศึกษาวิชาทหาร มีความเป็นผู้นำ และพัฒนาขีดความสามารถในการฝึกและปกครองนักศึกษาวิชาทหารอย่างสม่ำเสมอ กองร้อยนักศึกษาวิชาทหาร กองบังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา จัดกำลังเป็นหนึ่งกองร้อย สามหมวด หมวดละสามหมู่
กิจกรรมภายในกองบังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา กิจกรรมอบรมวินัยจราจร กิจกรรมอาสาจราจรและรักษาการในโรงเรียน กิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมฝึกระเบียบวินัยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก กิจกรรมฝึกระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมฝึกยุวชนทหาร กิจกรรมมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาวิชาทหารที่มีความประพฤติดี กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมฝึกทบทวน กิจกรรมเตรียมน้องเพื่อคัดเลือกนักศึกษาวิชาทหารปีหนึ่ง กิจกรรมภายนอกกองบังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และทหารที่ประจำการตามแนวชายแดน กิจกรรมเข้าค่ายสร้างความสัมพันธ์และรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมศึกษาดูงานกองบังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนนารีนุกูล และโรงเรียนห้วยขยุงวิทยา กิจกรรมฝึกทบทวนผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมฝึกระเบียบวินัยโรงเรียนบ้านนามนสามัคคีวิทยาคาร โรงเรียนประถมศึกษาพื้นที่ใกล้เคียง กิจกรรมมอบสิ่งของให้น้องโรงเรียนประถมศึกษา กิจกรรมวิ่งไฟพระฤกษ์พระราชทาน กีฬาเยาวชนแห่งชาติอุบลราชธานีเกม กิจกรรมฝึกนักศึกษาวิชาทหารภาคปกติและภาคสนาม กิจกรรมบริจาคโลหิต
ผลสำเร็จจากการจัดตั้งกองบังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตาลสุมพัฒนา ตลอดระยะเวลา สอง ปีการศึกษา นับจากโรงเรียนได้จัดตั้งกองบังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหารขึ้น นักศึกษาวิชาทหารได้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งจากชุดครูฝึก ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ตลอดจนนักศึกษาวิชาทหารรุ่นพี่ จากกิจกรรมที่มีความหลากหลายทำให้เกิดผลสำเร็จ ดังนี้ หนึ่ง มีการปกครองบังคับบัญชานักศึกษาวิชาทหารในสถานศึกษา เป็นรูปธรรมบังเกิดผลดี เป็นแบบอย่างที่ดีต่อกิจกรรมอื่นๆ สอง นักศึกษาวิชาทหารมีจิตสำนึกที่ดี และมีความตระหนักถึงประโยชน์ และความสำคัญของกิจกรรมที่สร้างระเบียบวินัยให้กับตนเองและสังคม สาม นักศึกษาวิชาทหารได้ฝึกตนเองและเพิ่มประสบการณ์ในการที่จะช่วยเหลือสังคม ชุมชน โดยมุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เสียสละ และแสดงตนเป็นแบบอย่างที่ดี สี่ นักศึกษาวิชาทหารมีจิตสาธารณะ โดยสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นผู้นำในชุมชน ด้านคุณธรรมจริยธรรม มีจิตใจที่เมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันในชุมชน ห้า นักศึกษาวิชาทหารมีอุดมการณ์รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ รักประชาธิปไตย รักความสงบ รักแผ่นดินที่อยู่อาศัย รักความเป็นไทย รวมทั้งรู้จักการให้ความร่วมมือกับทางราชการเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ หก นักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้รู้จักกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ บิดามารดา ครูอาจารย์ และเคารพเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา เจ็ด ได้นำความรู้ที่ได้จากการเรียนวิชาทหารมาใช้ปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบระเบียบ เป็นรูปธรรม และสร้างองค์กรนักศึกษาวิชาทหารให้เป็นแบบอย่างในสถานศึกษา อันเป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และส่วนรวมทั่ว
บรรพบุรุษของไทย แต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
นักศึกษาวิทยาหารกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นักศึกษาวิทยาหาร ขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตน ให้เป็นไทย และประจำไทย และเกียรติ ข้าพเจ้า จะเดินทางขึ้น ข้าพเจ้า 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 จะรักษา และผู้มี เพื่อจะต้องเป็น เป็นต่อไป ข้าพเจ้า จะเป็นผู้ปกครอง ที่พอในชาติ และความไทย ไว้ในชีวิต เพราะ อาเกียรติ ผู้เกียรติ เพราะ ศึกษา ที่ความรู้ ผู้มา เพราะ ทำไป เพื่อแก้ แผ่นดิน